คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ได้ไพ่สิบเหรียญนะฮะไพ่สิบเหรียญนี่ดีในเรื่องของการเงินนะแล้วก็ราชินีถือดาบ แล้วก็ตามมาด้วยสตาร์นะฮะโดดเด่นในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับการก่อสร้าง การรับเหมานะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับอหังสาริมทรัพย์นะฮะคนวันเสาร์ งานช่างงานวิศวกร งาน interior งานออกแบบอะไรค่อนข้างโดดเด่นนะครับนะฮะ คิดจะทำอะไรใหม่ๆก็ดีนะครับงานด้านการบันเทิงก็ยังไปได้นะครับสำหรับคนวันเสาร์คนวันเสาร์ในรอบสัปดาห์นี้จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้านช่องให้ความสำคัญเกี่ยวกับครอบครัว การต่อเติมการตกแต่งการทำบ้านเรือนให้น่าอยู่ให้มีความสุขนะครับพูดง่ายๆว่ามีโอกาสอยู่ติดบ้านหน่อยในรอบสัปดาห์นี้อาจจะดูบอลโลกก็ได้นะฮะโอเคสุขภาพคนวันเสาร์เนี่ยต้องเน้นในเรื่องของเลือด เลือดนะฮะสำหรับผู้หญิงนะครับระบบประจำเดือนแต่สำหรับผู้ชายเกี่ยวกับเรื่องของความดัน แล้วก็ภูมิแพ้นะครับไม่ถือว่ารุนแรง คนคนวันเสาร์ที่น้ำหนักตัวเริ่มสูงขึ้นคุณจะต้องลดแล้วแหละเพราะไม่งั้นคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกในอนาคตนะครับตามดวงชะตานะครับโอเคครับนี่คือภาพรวมของคุณผู้ชม